ตุ๊กแกกัดแขนตุ๊กแกกัดแขนทำไงต้องทำยังไงทำไงทำไง ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้โนไปซื้อตุ๊กแกยักษ์มา เดี๋ยวจะไปแกล้งพี่อุ๊กดีกว่า <laughs> น้องๆคิดว่าพี่อุ๊กจะกรี๊ดไหมครับ จะกรี๊ดขนาดไหน เห็นตุ๊กแกยักษ์ขนาดนี้
จับมือกับเขาเหรอ จับมือกับเขาเหรอ โอ้จับมือกับสามคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีของมาฝากด้วยของมาฝากนี่ไง
อะไรเอ่ย น้าโอคะทำไมน้าโอทำอย่างนี้คะ น้องๆกลัวหมดแล้วรู้ไหมคะ เอาตุ๊กแกมาเล่นแบบนี้ระวังนะคะ จะโดนตุ๊กแกกัด ขอให้โดนตุ๊กแกกัดเลย ขอให้กัดแขนขาดด้วย
ก็แค่ตุ๊กแกไม่เห็นกลัวเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย อะไรกัดแขนแล้วเนี่ย ไอ้ ตุ๊กแกตุ๊กแกกัดแขนตุ๊กแกตุ๊กแกกัดแขนทำไงต้องทำยังไงทำไงทำไงทำไงให้มันหลุดอะ
สะบัดแรงๆค่ะน้าโอ
ปล่อยสะบัด
น้าโอคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตุ๊กแกหลุด
ตุ๊กแกหลุดหรือยังคะ
ตุ๊กแกหลุดไปแล้วแต่ว่า
แล้ว
มือก็หายไปด้วย มือหายไปเลย ไปหาตุ๊กแกมาให้หน่อยดีมือหายไปแล้ว อ้ายแขนขาดแขนขาดแขนขาดโอ้ยตุ๊กแกนะตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกไอ้ยแขนขาดแล้วแขนขาดแล้วแขน ยังไงเอ้าตุ๊กแกล่ะตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
อะไรนี่มันของเล่น
ของเล่นเหรอแล้วเมื่อกี้มันกัดแขนขาดเลยอะ โอ
แล้วเอาฝันไปหรือเปล่า
้ ยฝันร้าย ไปโดนพี่วิขู่เยอะ